สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ครับมาพบกับแนวทางนะครับ ลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับก็เป็นสามลาวในรอบดึกนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าปังนะครับพี่น้องแต่ว่าหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ ลาวสามัคคีให้หกกับสองรูดสองผลที่ออกสอง สอง สี่ หก สองนะครับใครรูดที่สองนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะเด้งบนเด้งล่างนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับที่นะครับเอาตัวเด่นนะครับมาประกบคู่ก็เข้าไปเต็มๆแล้วเนาะหกสองนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในรอบนี้ด้วยนะครับสายรูดเนี่ยเด้งๆเลยนะครับสายเจาะมานี่ครับสองหกหกสองเนาะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้แปดกับสี่ผลที่ออกสาม สาม เก้า แปด สาม สี่ไม่มานะครับแต่ใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสามตรงๆเน้นๆนะครับก็ถือว่าสองรอบนี้มาเด้งๆนะครับพี่ๆส่วนลาว วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกหนึ่ง เก้า แปด เก้า หนึ่งนะครับอุตส่าห์เน้นสาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเข้าออกเก้า หนึ่งนะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะแบ่งให้เราก็ไม่ได้นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก็ขอให้ปังๆเฮงๆแบบเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมวันนี้แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับในกลุ่มใหม่เนาะก็วันนี้มีพี่ๆสมาชิกนะครับโอนเขาเรียกว่าอยากทำบุญนะครับอยากทำบุญกับแอดนะครับก็มีโชคกับแนวทางนะครับเนาะก็เลย นะครับก็เขาเรียกว่าให้น้ำใจนะครับมาร่วมทำบุญด้วยนะครับผมก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้เนาะผมก็จะไปทำบุญนะครับแล้วก็ไปขอเขาเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านใดที่รอติดตามเนาะเดี๋ยว อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันวันไหนๆเนาะเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับแต่ว่าก่อนหวยออกแน่นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับสลับแนวทางเลขธูปนะครับวันเดี๋ยวจะไปขอท้าวเวสสุวรรณนะครับก็รอติดตามรับชมนะครับผม สำหรับนะครับลาวสามัคคีนะครับรอบแรกของเราผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก สาม สอง สาม สี่ สาม หก สามตัวสาม เก้า หกนะครับ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ผมให้ไปที่เลข สี่ กับเลขแปดนะครับได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อคืนนี้เลยนะครับเนาะ ตัวเจาะก็จะเป็นที่ สี่ สาม นะครับ สี่ หก สี่ เก้า นะครับ แปด สี่ แปด หก แปด เก้า นะครับสามตัว แปด สี่ สาม นะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ผมได้ ผมได้เลข สาม กับเลขเจ็ดนะครับเหมือนเมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนแต่เมื่อคืนนี้ไม่มานะครับในรอบนี้ สาม หนึ่ง สาม แปด สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับ สามตัว สาม อืมมันต้องเจ็ดนะครับเจ็ด สาม เก้านะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้มาเด้งๆในตัวรูดตัวเจาะนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ